สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา Welcome to our country home in ยู เอส เอ เช้าอันสดใสที่หลังบ้านของเราเองค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นมาส่องแสงให้ท้องทุ่งงดงาม พอสว่างหน่อยเราก็ออกเดินทางไปยังต่างเมือง พอเริ่มออกเดินทางฝนก็พากันตก ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกชุกพอสมควรตกเกือบทุกวัน บางช่วงก็ตกกันหนักจนขนาดนี้แหละค่ะ จะต้องใช้ใบน้ำฝนปัด แต่ถนนระหว่างเมืองก็ยังคงงดงาม ถึงแม้จะเป็นถนนระหว่างเมือง รถราก็แทบจะไม่มีวิ่ง แต่เมื่อเราไปวิ่งเราจะต้องใช้ความเร็วให้เหมาะสมจะมีป้ายบอกทางเป็นระยะระยะว่าเราจะต้องขับเร็วแค่ไหน แต่ในช่วงฝนตกแบบนี้ไม่มีใครเขาขับกันเร็วหรอกค่ะ ในช่วงบ่าย แดดเริ่มทอแสงมาให้เห็นบ้างแล้ว เรามีภารกิจอีกแล้ว เมื่อกลับมาบ้านในช่วงเช้า ตอนบ่ายเราก็ออกเดินทางอีก การออกเดินทางของเราครั้งนี้ เราผ่านไปตามถนนที่ชื่อว่าเวนนาเดล ถนนที่แอบหลงรักเธออย่างมากมาย เพราะอะไรตามไปดูค่ะ ถนนสายนี้ ถนนสายเวนนาเดล เป็นถนนสายชนบทเล็กๆ ที่วิ่งผ่านไปตามชนบท บางช่วงก็จะผ่านบ้านคนที่อยู่กันเป็นกลุ่มๆ และบางช่วงก็จะแบบนี้แหละ มองข้ามทางรถไฟไปเป็นความประทับใจที่เห็นวิวโน้น มีบรรดาฝูงวัวอาศัยกินอยู่กันในฟาร์ม และตามบ้านของชาวบ้านที่มีพื้นที่อันกว้างขวาง และเป็นเจ้าของฟาร์ม ก็จะเป็นทุ่งหญ้าที่สวยสดงดงาม ทางรถไฟที่วิ่งผ่านมาอย่างรัฐนี้ ไม่ใช่รถไฟสำหรับผู้โดยสาร แต่เป็นรถไฟที่ใช้บรรทุกสินค้า อาจจะเป็นการรับส่งระหว่างรัฐไปยังที่ต่างๆ รวมทั้งการนำมาและนำไปซึ่งวัตถุดิบต่างๆ ตามรัฐต่างๆอีกด้วย ที่นี่เราไม่มีรถไฟสำหรับโดยสาร แต่เป็นการบรรทุกสินค้าเพื่อไปยังรัฐต่างๆเท่านั้น ในช่วงที่เดินทางกลับโน่นฟ้าครึ้มอีกแล้ว ฝูงวัวกำลังกินหญ้ากันอยู่ และไม่นานฝนก็พากันตกลงมาอีกเช่นเคย มันไม่ใช่หน้าฝนนะ เพราะที่สหรัฐอเมริกา อุ้ย นั่นบรรดาฝูงห่านป่าค่ะ ช่วงนี้ล่ะค่ะ เราจะเจอฝูงห่านป่ามากมาย จะข้ามถนนกันก็ระวังหน่อยนะ รถเขาระวังเธออยู่แล้ว แต่พวกเธอก็ต้องระวังรถด้วย ที่นี่ไม่มีฤดูฝนค่ะ ฤดูของที่นี่มีสี่ฤดู คือฤดูหนาว จากฤดูหนาวก็จะกลายเป็นฤดูใบไม้ผลิ จากนั้นก็จะเข้าสู่ฤดูร้อน และตามมาด้วยฤดูใบไม้ร่วง นั่นแหละค่ะ วนไปเวียนมาในแต่ละฤดูกาลของที่นี่ แต่ฝนจะตกในช่วงของหลังฤดูใบไม้ผลิและเข้าสู่ฤดูร้อน ซึ่งเป็นเวลาที่พวกเราชาวชนบทจะได้ทำการเพาะปลูกกัน เพาะปลูกผักต่างๆเอาไว้กิน และในช่วงนี้ฝนก็จะตกบ่อยมาก เพราะจะได้ใส่แป้งผักให้กับบรรดาการเพาะปลูก บางบ้านมีการเพาะปลูกต้นที่เรียกว่าข้าวโพดเพื่อใช้ทำอาหารสัตว์ ดินของพื้นที่ในส่วนที่รัฐที่ป้าอ้อยอยู่นี้ไม่เหมาะสำหรับการเพาะปลูกสักเท่าไหร่ ส่วนมากชาวบ้านที่นี่ก็จะทำการปศุสัตว์เสียมากกว่าดูท้องฟ้าของถนน Wyndale ในช่วงยามเย็นสิคะ พอฝนตกไปได้สักพัก ท้องฟ้าก็สดใส เมฆสีขาวเป็นปุยอยู่ประปราย เบื้องบนเป็นสีฟ้า แสนจะสวยงาม คนที่นี่อยู่กันอย่างสงบสงบสุข ไม่มีโจรผู้ร้าย ไม่มีเหตุการณ์ร้ายๆให้ได้ยิน เพราะธรรมชาติสวยงามอย่างนี้นี่เองเมื่อได้เวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินด้านทิศตะวันตก ก็เป็นเวลาที่เรายังขับรถอยู่บนถนน Wyndale ในอีกวัน พระอาทิตย์แสนสวยงาม ทอแสงสีเหลืองอ่อนๆขึ้นมาทางด้านโน้น ช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่พระอาทิตย์ตอนเช้าและตอนเย็นแสนสวยงาม หากวันนั้นไม่มีฝน คนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อยู่กันอย่างสงบสุข ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมาย และส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนสูงวัย หนุ่มๆสาวน่ะเหรอ เขาพากันไปอยู่ในเมืองใหญ่ๆ เขายังต้องดิ้นรน เขายังต้องการที่จะเรียนรู้โลกอีกมากมาย เพราะฉะนั้นเขาจะไปอยู่ตามเมืองกัน และรวมทั้งการทำมาหากินของพวกเขาและการสร้างครอบครัวด้วย ส่วนคนเก่าแก่ที่อยู่ที่นี่ เราสร้างครอบครัวมาเรียบร้อยแล้ว นี่แหละค่ะ ความสวยงามของถนนที่เรียกว่าถนนเวนนาเดล ถนนแห่งความงดงามและสงบสุข เป็นส่วนหนึ่งของชนบทที่ฉันได้อาศัยอยู่ ฉันรู้สึกมีความสุขและโชคดีที่ได้มาอาศัยอยู่ที่นี่ หวังว่าเราจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย